นี้เราอยู่ณสนาม PROSPER BANGBON ห้า
ครับ
Let's go
เอาละครับนกหวีดดังเวลาเดินครับในคู่แรกครับที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นใครและจังหวะนี้ลองใส่ขวามาแม่
ยังไม่ผ่าน
ขวาครับกำพลคบอยู่มาที่ยาวเส้าหลินวัสพลใส่ขวา
แล้วก็
สำหรับทางด้านแม็กนราธิปไปที่ตีที่วากรเข้าขวาและยัดแผล
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ยืดสายฟ้าสายลิมูลและซ้ายมาจังหวะนี้โยกเข้าขวาและบิดเข้าซ้ายเลือก
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็
ขานดี
อาคาชิโนโชคชัยสุดเทศ
ยิงดีมีลุ้นซ้าย
แล้วก็อีกแล้ว
อะ
แล้วตรงนี้ก็ซ้า
ซ้าย
ย เกียรติกับพวกเราทีมงาน PBDS X Turnpro Survival ที่จัดขุนกำลังนักเตะดีๆ
เฮีย
พวกเราได้รับมาให้ไปที่เจปานและเฮียแล้ว
เฮียแล้ว
เจปาน
เข้าซ้าย
แล้วก็
ภูมิโพธาลุงโลดครับริมฝั่งขวาแล้วจ่ายเข้ากลางมาจังหวะนี้ว่ายังไงแล้วก็แปะแปะ
เฮ้ย
ยับ
ระวังกันด้วยครับแล้วซ้าย
ซ้าย
ในการพาบอลครับนี่ครับจ้องจ้องแล้วดูครับโยกโยกหนีไม่ได้แต่ว่าจะบอลครับว่าแล้วใส่ขวาลองดูไม่อาจจะได้ลูกทุ่มครับไอ้เหี้ยมึงดูบอลยังไงไม่รู้จะเข่าไอ้สัตว์
เออ
โอ้ออกมาครับมาที่ที่นี่ครับมาเจ้าเต็นครับปานสิริปานสิริจับพยายามขับเคลื่อนออกมาซ้ายสุดมาที่เจแปนเจแปนมึงรู้จักเขาไม่ได้เจแปนแหละได้เว้ย
โก เจแล้วก็เจแล้วก็เจ
ป้า
เจแล้วก็เจแล้วก็เจ
ป้า มาแล้ว
มาเลย
ครับน้องรักพีบีช่วยดูให้ผมหน่อย
นะ
ตรงนั่งร้านนะผมไม่อนุญาตเลยเพราะว่ากล้องมันสั่น
แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ไอ้สายครับแล้วก็ไปไม่ผ่านดอสซันโตสยกยาวๆขึ้นมาอีกทีให้มาที่นี่เลยครับลูกชอแล้วมันเจ ปาเจเอกภูมิโพธานุ่งโรดคืนมาที่เอกภูมิอีกครั้งเอกภูมิไหลเข้ามาปา
เฮ้ย
โก้โก้ไอ้ซับเจแปนจี้เข้าหาครับจังหวะนี้จ่ายเข้ากลางมาที่นี่เลยครับสำหรับลูกชอลูกชอกระชากก็ซ้ายพับทับพับทับแล้วก็ยังเก็บไว้ได้ครับสำหรับเอกภูมิแล้วก็เล่นสวนเร็วขึ้นมาสำหรับเอกภูมิไม่ผ่านครับยังเก็บไว้ได้สำหรับตีที่วากรเสียบอลเอาแล้วเจแปนตั้งป้อมแล้วโค้งโค้ง
แล้วก็
ใส่ขวามาไม่แดกออกหลังไปครับนางฟ้าพิฆาตสุรรินทร์ของดีจากเมืองพัทยายกมากราบขวาทันทีธนเศรษฐ์แล้วก็ใส่ขวา
เฮ้ย
ยังเย
ไอ้เสา
สุรรินทร์มาที่มิสเตอร์ไอแซคครับบอลแรกเก็บลงได้ดีพลิกมาได้สวยไปแล้วไอแซคตั้งป้อมใส่ขวา
เลี้ยวยาวๆแล้วบูสินครับ เป่า นกหวีดหมดเวลา
การแข่งได้หรือไม่ นกหวีดดังเวลาเดินครับแล้วก็เป็นสายทางหลวง
วรวัฒน์แสงชัย
เจือพันธ์ครับบิดเข้ากลางไปแล้วไปแล้วติดเครื่องแล้วแล้วทะลุช่องมาวัด
มากับลูกชอแทงมาตรงกลางให้มาที่วรวัฒน์แล้วซ้ายขวา
เรียบ
ไม่มาลูกชอจับดีเลชาเจอลุมสองลูกชอดูที่แข็งโป๊กแล้วก็ดูนี้ปุ๊บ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 บูสินบอกไม่ว่าอะไรก็ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ในแดนหลังเฮียแล้วบอลมาเข้าทางออกนี่แหละครับมาอย่างวัชพลนี่ครับแล้วเฮียแล้วเป็นดีเลชาโก้
เฮีย เฮีย โก้
โก้
ตายขายอะไร
เฮ้ยน้องสุกาขายอะไรวะ
ขายอะไรไม่รู้นี่
เออแต่พี่น่าจะไปอุดหนุนอย่างแน่นอน
และจังหวะนี้ครับตีที่วากรสีกันใส่ขวามา
แล้วก็
เลือกไป โอมาน แล้วก็ออกขวาไปที่นี่ครับเยเมน
เยเมน
แล้วก็ใส่ขวา
แล้วก็
โก้
เอไปแล้วครับโดนอัดไปซ้ายสายฟ้ายังอยู่กลับมากันต่อซ้ายสายฟ้า
โก้เต็มที่จะได้ทุ่มเข้ามาครับสำหรับจินพัฒน์มาที่มาร์คน้ำแข็งครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับมากะทุงครับมาพัฒนาพงเพกาสุหาขวาแล้วก็ตรงนี้ครับไหลมาโอ้สวยเลยเป็นจะได้
กา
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 กาเตล
กา
กาเตล
แล้วก็
ไอ้ยังไม่ผ่าน
พริกน้ำย้อย
เป็นไงวะผมไม่เคยกินเอาเรื่องจริงนะ
ไม่รู้
แล้วก็ตรงนี้ก็มาซ้ายสายไฟครับนนทวัฒน์อุดมสุขถา
วอน
แล้วก็ยัดเข้ามา
เว้ย
เอาแล้วสุรลินถ้าเอกกลับมาชนะได้นะเว้ย
เฮียแล้ว
รับไปเลยหกหมื่นครับ
แทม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 
เฮ้ย
แทม
แล้วก็
แทม
ยัดเข้ามาไม่ผ่านนันทสารโตแก้ไขมาแล้วเว้ยเจ้าเต็นเจ้าเต็นมาแล้วติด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 หลุด
เฮ้ย
โตพะ
พาทันทีครับธนเศรษฐ์ครับเอาลงได้สวยครับกระแทกมาให้กับทางด้านเบนโอมาและจังหวะนี้ครับผู้สินไม่ได้ว่าอะไรยัดซ้าย
แล้วก็เป็นมากระทง
แล้วก็
พัฒนพงศ์
แล้วก็
ไหลคือย้อนก็มา
ตุ้ม
ตุ้ม
บับพลิกเข้ากลางมาที่ขวาคาสิโนแล้วไม่ผ่านแล้ววอวอเฮียแล้วหลุดแล้วจังหวะนี้
ยุทธนา เฮ้ย
เอาแล้วครับตบซ้ายสุรลินเฮ้ย
เอ้า
ไอ้สายไฟไอ้นะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะใช้ชุดสีฟ้า
ใช่ครับเลยจะว้าย
แล้วก็
ไปเข้ามือ แล้วก็
หมด
เว้ย
ลา
จิณพัฒน์เดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
เอาแล้วก็เป็นทีมแรกครับที่ต้องไปต่อในวันพรุ่งนี้ครับมาแล้วไม่เป็นไรครับสุรลินครับวันนี้พวกเขาครับป้องกันแชมป์ไม่ได้แต่ต้อง